ไหนดูดิ ตัวใหม่มา ได้อยู่ได้อยู่ เชด0 โล0 โล ครับไปแล้วครับ10 โลแรกครับ ชวบไม่เอาครับ ไม่มีโชคชะตา ไม่ได้โชคราบ ไอ้เปรต20ครับ20อ๋อไม่มีโชคชะตาครับ ไอ้เสือ30ครับ ว้าว ไม่มีโชคชะตาครับ30ไม่เห็นภาพ40ครับ40เชียร์แล้ว50ครับ50ไม่เห็นโชคชะตาครับ กูตายเฮีย กูเดด กูเดด เออ โอ้ย60 60ครับ60ไม่เห็นโชคชะตา อู้หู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 60ไม่ออกเอาเป็น70 โลแล้ว70 มา เด็กที่